สวัสดีครับ ในคลิปนี้ผมก็จะพาทุกคนมารับชมกับรถกระบะสี่ประตูสภาพสวยๆอีกหนึ่งคันนะครับ แต่ก่อนจะไปรับชมรายละเอียดก็ขอฝากทุกคนนะครับ อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ สำหรับรถคันนี้นะครับก็คือ nissan frontier navara Calibre นะครับ เป็นกระบะตัวยกสูง สี่ ประตู ปี สองพันสิบ นะครับ รถคันนี้สภาพสวยๆ สภาพเดิมๆเลยนะครับ ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนนะครับ สีสันภายนอกก็จะเป็นสีดำเงาๆ สวยๆ หล่อๆ เท่ๆ แบบนี้เลยนะครับ ด้านหน้าเนี่ยก็จะตกแต่งเพิ่มเติมนะครับ เป็นสปอตไลท์ แอล อี ดี นะครับ ดวงนี้สว่างมากๆนะครับ ใช้งานได้ปกติครบทั้งสองดวงนะครับ ส่วนไฟหน้าไฟตัดหมอกนะครับ ก็เป็นโคมเดิมๆนะครับ สภาพสวยๆ ใสๆนะครับ สีสันภายนอกเนี่ยถือว่าเงาสวยมากๆนะครับ ตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับบันไดข้างของเดิมๆติดรถเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูที่ด้านท้ายกันต่อ ด้านท้ายนะครับ โคมไฟสวยๆใสๆใหม่ๆเลยนะครับ โคมไฟท้าย ไม่มีแตกหักนะครับ กันชนหลังก็เป็นของเดิมนะครับ เป็นกันชนโครเมียมนะครับ ยังเงาๆสวยๆอยู่เลย ส่วนที่ด้านบนกระบะนะครับ ก็จะมีตัวนี้นะครับ เป็นโลบาเหล็กนะครับ สภาพใหม่มากๆ สภาพสีสวยมากๆนะครับ สีสวยๆเงาๆเลย แล้วก็ย้ำอีกทีว่าไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนนะครับ เป็นรถที่เจ้าของเก่าดูแลรักษามาดีมากๆนะครับ มาเปิดฝาท้ายด้านหลังดูกันนิดนึงนะครับ ด้านท้ายก็จะมีกล้องถอยนะครับ ติดตั้งมาแล้ว ฝาท้ายก็เปิดปิดได้ง่ายมากนะครับ ไม่ต้องใช้แรงเยอะนะครับ รถดูแลดีไม่เคยบรรทุกหนักนะครับ พื้นปูกระบะด้านบนนะครับ ก็เป็นของนิสสันเดิมๆเลยนะครับ ไม่มีร่องรอยของการบรรทุกหนักนะครับ ตะเข็บต่างๆนะครับ เป็นของเดิมทั้งหมดนะครับ ไม่เคยชนหนัก ทางด้านหลังอย่างแน่นอน มาดูภายในกันต่อเลยนะครับ เปิดเข้ามาก็เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนะครับ คอนโซลก็สีน้ำตาลเข้มนะครับ ถือว่าเป็นรถที่ภายในสวยสะอาดสภาพค่อนข้างจะใหม่มากๆนะครับ ตัวเบาะเนี่ยไม่มีขาดนะครับ สภาพของคอนโซลนะครับ ช่องแอร์ พวกสวิตช์แอร์ต่างๆนะครับ ถือว่าอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากนะครับ ไม่มีชำรุดไม่มีแตกหักเลย พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยนิสสันเดิมๆ ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดนะครับ จะมีแอร์แบ็กที่คู่หน้า แผงประตูนะครับ ก็สวยๆทั้งสี่บานนะครับ ดูเบาะหลังกันนิดนึง นี่นะครับ สภาพของเบาะหลังก็ถือว่าสะอาดมากๆนะครับ ภายในรถคันนี้ก็คือเป็นรถที่น่าขับ น่านั่ง น่าใช้งานนะครับ แล้วก็เป็นพรมกระดุมด้วยนะครับ ฝ้าเพดานก็สะอาดสะอ้านนะครับ ไม่มีริ้วรอย ไม่มีคราบสกปรกนี่นะครับ เครื่องเสียงตัวนี้ก็เป็นเครื่องเสียงจอทัชสกรีนของ Kenwood นะครับ ก็เชื่อมต่อกับกล้องถอยหลังไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ระบบแอร์ก็เย็นฉ่ำนะครับ เรียกได้ว่ารถคันนี้แอร์เย็นเพลงเพราะแน่นอน ส่วนกระจกไฟฟ้านะครับ ก็ใช้งานได้ครบๆนะครับ ขึ้นลงได้ครบทั้งสี่บาน ก็ตัวนี้ก็จะเป็นปรับเลนส์มองข้างไฟฟ้านะครับ ก็ยังสามารถปรับใช้งานได้ปกติดีนะครับพวกระบบ Central Lock ก็ยังใช้งานได้ปกตินะครับ ที่เห็นเป็นสวิตช์ดำๆด้านล่างตัวนี้ก็เป็นสวิตช์สำหรับเปิดปิดสปอตไลท์ แอล อี ดี ด้านหน้านะครับ อันนี้ให้เห็นเลขไมล์ชัดๆนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่น กว่ากิโลเมตรเท่านั้น ส่วนนี้คือสภาพยางนะครับ เป็นยาง Monster เอ ที นะครับ ใหม่ๆดอกหนาๆเลยนะครับ มาพร้อมกับล้อแม็กนิสสันขอบ สิบแปด นิ้วนะครับ ใต้ท้องก็ถือว่าสะอาดสะอ้านนะครับ รถใช้งานในเมืองนะครับ โช้ค Profender นะครับ ใหม่ๆทั้งสี่ต้น พร้อมกับกันโคลงหลังนะครับ ที่ติดมาใหม่ๆเช่นกัน มาดูสภาพของบริเวณห้องเครื่องกันต่อนะครับ รถคันนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ดีเซลเดิมๆนะครับ เครื่อง Common Rail สองพันห้าร้อย ซีซี นะครับ เป็นเครื่อง วี เอ็น Turbo นะครับ สภาพของคานหน้านะครับ ก็เป็นคานเดิมๆนะครับ สติกเกอร์อยู่ครบ รอยอาร์คอยู่ครบนะครับ ไม่เคยชนหนัก มีอุบัติเหตุหนักทางด้านหน้าอย่างแน่นอนนะครับ ฝากระโปรงก็เป็นฝากระโปรงเดิมๆนะครับ สติกเกอร์อยู่ครบเช่นกันก็เดี๋ยวมาลองสตาร์ทเครื่องยนต์ฟังเสียงกันดูเล็กน้อยนะครับ ก็ถือว่าเครื่องยนต์ก็สตาร์ทติดง่ายนะครับ เสียงของเครื่องยนต์ก็ถือว่าเครื่องนะเสียงเพราะนะครับ เครื่องนิ่งนิ่มๆนะครับ เครื่องเดินเรียบ เครื่องไม่สั่นไม่สะดุดนะครับ ก็เดี๋ยวจะลองชักก้านวัดน้ำมันเครื่องนะครับ ก็ไม่พบว่ามีควันหรือมีไอมีน้ำมันกระเด็นออกมานะครับ เครื่องแน่นๆไม่หลวมนะครับ ความร้อนก็ปกติพร้อมใช้งานทางไกลได้เลย และสำหรับราคาของรถคันนี้นะครับ ผมก็ตั้งราคาขายเอาไว้นะครับ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถคันนี้คือ Nissan Frontier Navara นะครับ เป็นกระบะตัวท็อปสุดนะครับ สองจุดห้า แอล อี นะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองพันห้าร้อย เกียร์ธรรมดาตัวยกสูงจากโรงงานนะครับ ตัวรถเป็นปี สองพันสิบ ก็ถือว่าเป็นรถที่ถูกตกแต่งจัดทรงมาพอสมควรนะครับ ก็ถือว่าคุ้มค่าต่อการเอาไปใช้งานนะครับ โดยเฉพาะช่วงล่างที่ทำมาใหม่ทั้งหมดนะครับ ท่านใดที่สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ